โอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้เอามองอีกแล้วโดดครับโดดครับโอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้นะโอ้โหโดดครับโดดครับไอสัตว์เหมือนกูพูด replay เลยไม่ทักแล้วมันเงียบไปเลยเอามาแต่งองค์ทรงเครื่องรอบนี้โดดโดดโอเคโดดเพราะฉะนั้นนะครับจะไม่ดีใจกับมันมากแม่งเพราะมันกระโดดมาหลายรอบเลยนะเนี่ยแต่ไม่คูณ10คราวนี้จะเป็นอะไรมาดูกันนะครับแต่อย่างเดียวเลยถ้ามึงจะคูณ10แบบกากๆให้กูก็อย่าเอาส้มมาให้ก็แล้วกันเพราะมึงให้ส้มมาเยอะจนเกินไปแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วจ้าโอ้โห เป็นไงล่ะมาแล้วเนี่ยครับบอกเลยเกมวัวนะครับเป็นเกมที่ไม่ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งเดียวก็เกินพอ เฮงเฮงเฮงจงอยู่กับผู้รับชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดหัวใจแสดงความคิดเห็นและสิ่งสำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยเว้ย คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาให้ทำตามนะเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ควรดูผู้ชมโปรดใช้จักรยานของหนุมานในการรับชม
โอเคกราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เจอคิงรวยคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยกับ Fortune OX สูตรสล็อต by เสี่ยคิงกับผมคิงรวยนั่นเองทุกท่านมาจัดเจ้าวัวทองน้องรักอันดับแรกขอปิดเสียงมันก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านนะเสียงดังเกินไปฟังเสียงคิงรวยจะดีเสียกว่านะครับโอเคยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมและเป็น FC คิงรวยอยู่แล้วเหมือนกันนะครับบางท่านก็บอกเฮ้ยมึงไม่ค่อยลงคลิปเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับวันไหนไม่ลงคลิปวันนั้นแพ้ครับแต่วันนี้คิงรวยมีสูตรใหม่มาแนะนำทุกท่านไม่ต้องเรียกว่าสูตรครับเรียกว่ามันคือแนวทางในการเล่นแบบใหม่แล้วกันนะครับหลังจากที่ใช้สูตรเดิมๆมาเนิ่นนานนะครับโอ้โหปีครึ่งปีไปแล้วแต่สูตรที่เคยใช้ไปก็ยังใช้ได้ผลจริงๆนะครับทุกท่านนะบอกเลย 70% 60-70% อ่ะได้บอกเลยได้มากได้น้อยไม่รู้ส่วนไหนที่ไม่ได้ก็ต้องกราบขอไปที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะมันจะได้ 100% ได้ไงเอาอย่าไปเสียเวลากับสูตรเก่ามาลองดูกันครับทุกท่านวันนี้เงินทุน300 บาทนะครับกับเทคนิคที่อะไรเทคนิคใหม่นะครับทุกท่านน่าจะเป็นยังไงกล้ามารับชมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดตามช่องคิงรวยด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์คลิปไปด้วยนะครับท่านนะรักกันชอบกันคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้มาไอสูตรใหม่นี่มันเป็นยังไงคิงรวยมันเป็นแบบนี้ทุกท่าน วันนี้นะครับเงินทุน300 บาทนะสูตรใหม่ที่คิงรวยจะมาแนะนำทุกท่านนะทุกท่านมาดูที่ตัว auto เลยนะครับมันจะมี10ครั้ง30ครั้ง50ครั้งและ80และก็ 1,000 นะครับทุกท่านนะ อันเทคนิคแนวทางใหม่เนี่ยทุกท่านเปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับนี่เปิดยังโอเคเปิดเทอร์โบ1 บาทก็คือเดิมพันขั้นต่ำสุดไปก่อนนะครับเรายังใช้ auto เหมือนเดิมนะครับทุกท่านแต่เราจะไม่ใช้30 auto นะครับและเราจะใช้ที่50 auto แทนนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นเงินทุน300 บาทเนี่ย ค่อนข้าง เหมาะสมเลยสำหรับเกมวัวบอกเลยไม่แนะนำให้ทุนน้อยมาทำเลยนะแบบนี้ น้อยเกินมันไม่พอนะทุกท่านนะมาลองดูกันเงินทุน300นะครับอันดับแรกเรากดไปที่50 auto turbo นะครับไม้ละ1ไม้ละ1 บาทแล้วก็ปล่อยหมุนแม่งไปหมุนแม่งไป ไปเรื่อยๆทุกท่านนะเอาเราคิดและมองในแง่ร้ายที่สุดนะครับมองลบแบบมองแบบว่าโลกแม่งโหดร้ายที่สุดเนี่ย50 ครั้งเนี่ยเราไม่ได้เลยสักบาทดูดีทองมาแล้วเอาแบบว่า50 ครั้งนี่เรากดไปไม่ได้เลยสักบาทเราก็แพ้ที่50 บาทนะครับทุกท่านนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเลยทุกท่านนะสำหรับ50 ไม้แรกหรือว่า30 ไม้แรกของสูตรเก่าที่เคยแนะนำไปช่างมันทุกท่านแล้วเรามาดูกันนะครับสถานการณ์แบบนี้มันเป็นยังไงดูจะโดดไม่โอ้โหนึกว่ามันจะโดดเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านไอ้สูตรนี้นะครับมันจะโดดหรือไม่โดดช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจอุ้ยดูดินี่ครับสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือมาบ้างดิพอกูจะบอกว่ามึงต้องมาบ้างไม่มาเลยว่ะ มาเลยอย่าโดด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 โอ้ยโอ้ยไม่มาเลยกำลังจะบอกว่านี่แบบนี้ครับกำลังจะบอกแบบนี้ครับสิ่งที่เราต้องสนใจใน50ไม้แรกก็คือขอให้มันมาแบบนี้บ้างนะครับทุกท่านนะขอให้มันมาแบบนี้บ้างนะครับทุกท่านนะเพราะไม่ฉะนั้นนะครับโอ้โหจะขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกท่าน คราวนี้นะครับทุกท่านเมื่อจบ50 auto เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะให้ทุกท่านปิดเทอร์โบไปก่อนนะครับรอบนี้ปิดเทอร์โบไปก่อนแล้วรีบขยับ bet ขึ้นไปนะครับให้มากกว่า2บาทก็คือ3บาทนะครับถ้าอยู่ในระดับ2บาทมันอาจจะอยู่ในขั้นเดียวกันกับ1บาทนะครับจะไม่เห็นผล คราวนี้นะครับทุกท่านขึ้นมาที่3บาทคราวนี้ลูกค้าอะไรเหี้ยอะไรทุกท่านนะครับกดไปที่30 auto เทอร์โบนะครับทุกท่านปล่อยไปเหมือนเดิมครับทุกท่านทีนี้มันก็ไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะครับแล้วนั่งดูมันอย่างเดียวคราวนี้ก็ขอแล้วกันนะครับขอแล้วกันว่าให้มันมาบ้างนะครับทุกท่านนะเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยอย่างน้อยๆตอนไม้เอาจริงของเราต้องเหลืออย่างน้อย200บาททุกท่านสูตรนี้นะถึงจะเหมาะสมไม่จำเป็นต้องง้อว่าวัวมันจะกระโดดไม่กระโดดนะครับทุกท่านนะสูตรนี้นะครับอันที่เราจะเอาจริงเนี่ย ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นครับทุกท่านจะโดดไม่โดดก็ได้แต่ที่คิงรวยลองทำมามันกระโดดน้อยนะครับทุกท่านแต่มันแตกเนี่ยแบบมันแตกในเนี่ยท่านแตกบ่อยแตกบ่อยใช้ได้เลยครับก่อนทุกท่านก่อนที่คิงรวยจะมาทำให้ทุกท่านดูเนี่ยคิงรวยลองเล่นมาสักหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับสักสัปดาห์ได้สูตรนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าเอาเป็นว่าเป็นแนวทางใหม่แล้วกันแต่ตอนนี้เริ่มเงียบไปนะครับไม้ละ3บาทระหว่าง1บาทขึ้นมา3บาทเนี่ยมันจะมีช่องว่างห่างกันอยู่1บาทนะครับถ้าเราใช้ไม้ที่2เหมือนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราใช้2บาทเนี่ยมันจะไม่แตกต่างนะทุกท่านนะมันก็ยังมาแตกบ่อยรัวๆมันไหลไปเรื่อยแต่พอ3บาทเห็นไหมทุกท่านมันเริ่มจะเงียบลงไปมันเริ่มจะเงียบลงไปเพราะฉะนั้นนะครับ ไม้ต่อไปคือไม้เอาจริงแล้วครับทุกท่านนะ รวมๆแล้วนะครับมาทวนอีกครั้งหนึ่ง80 auto ทั้งหมดนะไม่ใช่80ดิรอบแรก50รอบ80 auto นะทุกท่านนะรอบแรกเนี่ยไม้ละ1บาท50รอบ2เนี่ยไม้ละ3บาทนะครับที่30 auto มาคราวนี้คือไม้เอาจริงกลับมาเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับลบหลู่ไม่ได้เด้อโอเคก็ลองดูกันแล้วกันคราวนี้นะครับเหลือเงินทุน224บาทก็มากกว่าที่ตั้งเป้าไว้นิดหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆก่อนทุกท่านคราวนี้ขอขึ้นไม้ละ5บาทนะครับทั้งหมดมัน80 auto ใช่ไหมทุกท่านนะคราวนี้อัดไปที่80 auto เลยครับทุกท่านนะคราวนี้80 auto เท่ากับว่าเราปั่นไปแล้ว 160 auto นะครับทุกท่านถ้าเราเอาทุกขั้นตอนมารวมกันเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ระดับ100กว่าขึ้นไปเนี่ยถือว่ามีสิทธิ์ที่จะแตกแล้วนะทุกท่านนะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยมาลุ้นกันทุกท่านนะไม้ละ5บาท80 auto นะครับทุกท่าน8 5 35หรือเปล่าว่านับเลขไม่ถูกถ้ามันไม่มาเลยนะครับใน80 auto นี่คือเจ๊งวาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโดดหรือเปล่าโดดไม่โดดไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะบอกเลยแต่สูตรนี้ขอให้ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยนะทุกท่านนะเพราะว่าถ้ามันไหลไปเรื่อยยังไงเราก็มีโอกาสที่จะไม่ขาดทุนนะครับทุกท่านนะเราก็ค่อยๆปั้นไปนะก็นะปั้นกันไปปั้นกันไปนะเอาไปสวยๆงามๆยังไงยังไงครับยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่มาเหรอจ๊ะยังไม่มาเหรอจ๊ะโอ้โห52ครับเหลือ50ไม้ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบ30ไม้ผ่านไปแล้วท่านยังไงยังไงโอ้โหเงียบเชียบเงียบเชียบเหลือเกินไม่เอาแบบนี้นะจ๊ะขอสวยๆแบบงามๆขอสวยๆแบบงามๆหน่อยอะโอเคตอนนี้เหลือ121บาทจะรอดไม่รอดยังไม่รู้ครับก็ดูไปก่อนท่านนะอย่าพึ่งใจหวั่นไหวมาหรือเปล่าโดดไหมจ๊ะโดดไหมจ๊ะโดดไหมจ๊ะโดดโอ้ยโดดเอาดิมึงโดดแล้วหัวโดดแล้วเอาทุกท่านมาลุ้นกันนะครับตอนโอ้ยมันต้องโดดบ้างเลยว่าโอ้โหเกือบหมดแล้วเนี่ยเอ้ยเหลือ97บาทนะครับไม้ละ5บาทเนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะเหมือนกันนะทุกท่านนะเพราะฉะนั้นเงินทุน300นี่เหมาะสมที่สุดโอ้โหแล้วมึงดูมึงโดดทำแมวอะไรวะเนี่ยโอ้ยทองโอเคแบบนี้ใช้ได้แบบนี้คุยกันรู้เรื่องหน่อยโอ้โหนึกว่าจะจบซะแล้วโอเคเงินรางวัลก้อนโตรอบนี้ได้มาเท่าไหร่150บาทโอ้โหชื่นใจขึ้นมานิดนึงท่านโอ้โหนึกว่าจะจบตั้งแต่หัวทีซะแล้วคลิปนี้โอ้โหอ่ะไปก็เป็นแนวทางใหม่ขึ้นมา200โอ้โหทองมารัวๆ2ครั้งซ้อนๆทุกท่านดูดินี่แหละครับที่บอกว่านี่แหละครับของดีมันจุดนี้ครับถึงวัวมันจะไม่โดดนะครับทุกท่านหรือว่ามันจะโดดแล้วมันจะเป็นการโดดที่กักตดอะไรขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรทุกท่านนะถ้ามันยังมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกท่านนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวโอเคไปมาลุ้นกันต่อครับโอ้ยมาอีกแล้วแต่องค์ทรงเครื่องแบบเหมือนจะโดดเหมือนจะโดดแล้วก็โดดแล้วทุกท่านเอาดิ ทำเป็นเล่นไปทุกท่านนะว่าโดดไม่โดดนะทุกท่านนะแต่ตอนนี้มา2ครั้งซ้อนๆแล้วนะครับสำหรับการกระโดดครั้งแรกนะครับโอ้โห แบบสบายบือสะดือโบไปเลยนะครับทุกท่านนะได้ส้มมาไม่กี่บาทคราวนี้จะได้อะไรมาลุ้นกันนะขอเป็นตัวใหญ่ๆนะครับทุกท่านนะในกรณีโอ้โหตัวนี้ถูกต้องเลยใช้ชัดเจนชัดเจนสุดๆตัวนี้เท่านั้นโอ้โหไม่ใช่ว่ะโอเคในกรณีที่เราเบ็ดมา5บาททุกท่านนะคูณ10เต็มเต็มจอไม่ว่าตัวอะไรแล้วก็จะก้าวกระโดดในเงินทุนของเราไปอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย ส้มมาอีกแล้วท่านโอ้โหคราวนี้กระโดดไปเนี่ยแม่งแบบว่าวเยอะมากทุกท่านเอามาอีกแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนจะโดดแล้วมึงก็โดดอีกแล้วทุกท่านเอาดีเว้ย อย่างน้อยมันก็โดดให้เราได้ชื่นใจมันจะได้ไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีอย่างน้อยก็มีอะไรให้ลุ้นกันนะครับทุกท่านนะเอาคราวนี้แหละมึงเอ๋ยคราวนี้แหละมึงเอ๋ยมากระโดด2ครั้งนะครับไม่ได้คูณ10เลยนะครับแม่งก็ได้ซีกเดียวด้วยแล้วก็ได้ส้มด้วยนะครับทุกท่านคราวนี้จะได้อะไรมารอดูกันนะครับอะไรก็ได้นะครับในจังหวะแรกเนี่ยขอให้มันคูณ10เต็มๆถูกต้องเลยตัวนี้ต้องเป็นอั่งเปาเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะโอ้โห เฮ้ยต้องลุ้นยาวอ่ะรอบนี้จะได้อะไรโอ้โหเอาอั่งเปาเท่านั้นแหละวะอั่งเปาเท่านั้นแหละวะอั่งเปาเท่านั้นโอ้โหได้ส้มอีกแล้วมึงเอาวิตามินซีให้กูจะมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับยังวนอยู่ที่300กว่าบาทเพราะฉะนั้นเรายังไปต่อได้นะครับเรายังสู้ไหวอยู่อ่ะไป มาลุ้นกันต่อไป360 บาทตอนนี้เราก็ยังกำไรอยู่50 กว่าบาทนะถือว่าไม่ใช่กำไรนะเนี่ย ถือว่าไม่ใช่กำไรเพราะว่าถ้ากำไรเนี่ยมันต้องได้มากกว่านี้นะครับทุกท่าน20 กว่าบาทเนี่ยแต่เราไม่ขาดทุนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกท่านถ้าเราขาดทุนแต่หัวทีนี่บอกเลยโอ้ยทองสวยๆงามๆหรือเปล่า100 บาทเอาดีมาแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกท่านนะถึงมันจะไม่โดดแบบจังหนับนะทุกท่านนะแต่เรารู้ว่ามันจะต้องโดดแน่นะครับทุกท่านนะโอเค385 บาทนะครับชุดแรกนะครับถือว่ายังไม่เห็นผลดีเท่าที่ควรแต่ว่ารู้เลยนะครับทุกท่านว่ามันไหลดีอยู่บ้างในบางจังหวะแล้วมันก็จะเงียบไปเพราะฉะนั้นเรามาทำสูตรครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งมาคราวนี้เรากลับไปที่ไม้ละ1 บาทนะครับทุกท่านนะเปิด auto turbo เหมือนเดิมนะครับนะคราวนี้ไปที่50 auto กันก่อนเลยนะครับทุกท่าน1 2 3ปล่อยไหลไปสวยๆงามนะครับก็นะปล่อยไหลไกลส้มมาแบบนี้ยังไงยังไงจ๊ะไปสวยๆนะครับคราวนี้50 auto เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครั้งแรกไม้ละบาท50 auto ครั้งที่2ไม้ละ3 บาทนะครับ30 auto รวมกันเอายังไงโดดรวมกันจะได้เท่ากับ80 auto นะครับทุกท่านและไม้เอาจริงของเราอีก80 auto เพราะฉะนั้น ในการทำสูตรแนวทางนี้ทั้งหมดจะปั่นไปแล้วทั้งหมด160 ครั้งนะครับก่อนที่เราจะเอาจริงครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับมันเพิ่มโอกาสที่ว่าราคาอะไรเขาเรียกเดิมพันใหญ่ๆโดดมาแล้ว โอกาสที่เราจะได้รางวัลใหญ่เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเพราะจำนวน bet เรานานขึ้นทุกท่านพอจะนึกภาพออกว่าโอเคเราก็อธิบายให้ทุกท่านฟังไม่ถูกโอเคยังไงส้มค่ะอุ้ยทองสวยๆงามๆไม้ละ1 บาทได้ทองแบบนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับทุกท่านสบายบือสะดือโบกันไปเลยไปสวยๆงามมาใครที่คิดถึงคิงรวยนะครับทุกท่านว่าคิงรวยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้นะก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาแนะนำแนวทางดีๆมาอีกครั้งหนึ่งเอากระโดดบ่อยเว้ยมันกระโดดบ่อยนะเว้ยแต่มันอะไรของมันเนี่ย โอ้โหมันโดดนะทุกท่านนะแต่ว่ามันไม่ได้คูณ10สักครั้งเดียวเลยตอนเนี้ยหรือว่ามันจะเก็บอะไรเขาเรียกอดเปรี้ยวไว้กินหวานนี้ดูดิแล้วมึงมาไม้ละบาททำแมวอะไรวะเนี่ย โอ้ยทองมารัวว่ะเฮ้ยทองมารัวได้อยู่นะได้อยู่นะจ้าแบบนี้ไปเหลืออีกอุ้ย400 กว่าบาทไอสัตว์กูทำสูตรรอดมึงเมื่อกี้กูยังได้300 กว่าบาทเลยคราวนี้ขึ้นมา400ไม่เป็นไรคราวนี้นะครับไม้เอาจริงของเราจะได้ทุนเพิ่มขึ้นก็ถือว่าดีนะท่านนะมาอุ้ยอั่งเปามาแบบนี้ไม่ขาดทุนทุกท่านไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับอดใจรอทุกท่านนะเกมวัวเป็นเกมที่ขอทีเดียวคูณ10แบบเน้นๆเท่านั้นนะครับถูกที่ถูกเวลานี่คือแบบชัดเจนไปเลยโอเคแล้วก็ปิด auto ในชุดที่2นะครับไม้ละ3 บาทนะครับไปเลยครับ30 auto turbo สวยๆงามนั่งลุ้นกันเหมือนเดิม มาขอสวยๆงามๆโอ้โหหีบมาแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้เอาตามหลักนะว่าน้ำมันควรจะได้ทุนเนี่ยสัก500นะครับในไม้เอาจริงรอบนี้นะถ้าถึง500ถือว่าสวยงามเลยเราจะอัดไม้10 บาทในไม้เอาจริงไปเลยหูยโอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โห ตัวเดียวอีกแล้วมึงก็ไม่ให้อีกโอ้โหมึงจะมาทำแมวอะไรเนี่ยถ้าตัวเดียวแล้วมึงยังให้โอ้โหดูดิโอ้โห ยังทุกท่านนะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับนะไม้ละ3 บาทอย่าไปสนใจอะไรมากทุกท่านนะขอให้อย่าเข้าเนื้อตัวเองก็พอทุกท่านนะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรอ่ะมาอั่งเปารอบนี้ยังไงจ๊ะคะโอ้โหดูดิถุงทองถุงเงินมาบ่อยๆแบบนี้น่าสนใจนะครับทุกท่านนะมาลองดูกันจะเป็นอะไรต่อไปเหลืออีก13 ครั้งเท่านั้นนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราครบรอบนี้เราก็จะไปทำสูตรให้ดูกันนะครับโอ้โหกะว่าจะให้มันถึงสัก400-500นะครับทุกท่านนะจะได้ปั่นไม้10 บาทแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเราทำสูตรรอบแรกเราเหลือเครดิตแค่200 กว่าบาทเอง เอาดิวะส้มมึงมาหลายรอบแล้วกูขอวิตามินซีเต็มๆบ้างไม่ได้เลยหรือว่าเนี่ยมึงอะไรของพวกมึงเนี่ยโอ้โห ยังดันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะทุกท่านนะแต่ว่ายังทรงตัวอยู่ตอนนี้นะครับไม่แพ้นะครับทุกท่านนะบอกได้เต็มปากเลยไม่แพ้แล้วมึงชนะหรือเปล่าก็ยังนะครับทุกท่านยังกำไรอยู่แค่บาทเดียวตอนนี้บาทเดียวเฮียอะไร100 เดียวขอโทษในคำหยาบด้วยท่านอ่ะมาเหลืออีก2 ครั้งเท่านั้นนะให้เราได้ลุ้นกันหน่อยนะทุกท่านนะคราวนี้จะเป็นอะไรมาคราวนี้นะครับทุกท่านนะถ้าคงเหลืออยู่ที่400ถือว่าสวยงาม400นะครับทุกท่านมาต้องขึ้นไม้ละ5 บาทก่อนแล้วแหละถ้าไม้ละ5 บาทมันจะตกไป5 3 5 300 กว่าบาท มันน่าจะต้องขึ้นไม้5 บาทก่อนพอเราถ้าเราถึง500เนี่ยเราอาจจะอัดไม้เอาจริงไม้10 บาทเลยก็ได้หรือว่าใครอยากจะอัดไปเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับทุกท่านตามแต่สะดวกเลยนะทุกท่านนะเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับทุกท่านนะมา เปิดเทอร์โบ auto ไปที่5 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ80 auto ท่านถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเพียงสาธุมาไม้ละ5 บาทนะครับก่อนหน้านี้มันกระโดดเอากระโดดเอากระโดดเอาแต่มึงไม่แตกเอาแตกเอาแตกเอามันอะไรกันเนี่ย มาพอสวยๆงามคราวนี้โอ้โหดูถุงทองถุงเงินมาโอ้โหดูวายมาเยอะแบบนี้น่าสนใจนะครับท่านจะเป็นยังไงต่อไปไม่รู้นะครับท่านเอาโอ้โหดูดิเริ่มมารัวๆอุ้ยเริ่มมารัวๆแบบนี้น่าสนใจแบบนี้โอ้โหเงียบไปเลยพอกูทักมาแบบนี้สวยงามพอแม่งทักแล้วแม่งเงียบไปเลยเอ้ามาแต่งองค์ทรงเครื่องรอบนี้โดดโดดโอเคโดดเพราะฉะนั้นนะครับจะไม่ดีใจกับมันมากแม่งเพราะมันกระโดดมาหลายรอบเลยนั้นเนี่ยแต่ไม่คูณ10คราวนี้จะเป็นอะไรมาดูกันนะครับแต่อย่างเดียวเลยถ้ามึงจะคูณ10แบบกากๆให้กูก็อย่าเอาส้มมาให้ก็แล้วกันเพราะมึงให้ส้มมาเยอะจนเกินไปแล้วนะครับโอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วจ้าโอ้โห เป็นไงล่ะมาแล้วเนี่ยครับบอกเลยเกมวัวนะครับเป็นเกมที่ไม่ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งเดียวก็เกินพอนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมาก 1,000 บาทจัดไปแล้วครับเงินรางวัลระดับ super mega นะครับโอ้โห เข้าสูตรเลยเข้าสูตรเลยหมอหน่อยหมอหน่อยเอาดีแนวทางนี้ใช้ได้ขึ้นไป 1,448 โอ้โหและถุงทองมาซ้ำๆซ้อนๆหรือเปล่าแบบนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมองอีกแล้วโดดไหมโดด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 โอ้โหโดดอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งตกใจอย่าตื่นตระหนกตกใจไปเพราะฉะนั้นต้องลุ้นก่อนจะได้คูณ10หรือเปล่าและจะได้ตัวอะไรอีกนะครับทุกท่านนะเพราะก่อนหน้านี้มันก็โอ้ยอ่างเปามา2 ครั้งซ้อนๆแบบนี้ปกติไม่ค่อยพลาดปกติไม่ค่อยพลาดปกติไม่ค่อยพลาดโอ้โห โอ้ย โอ้โหสุดยอดนะครับแต่ไม่มีอะไรสุดยอดกว่าถุงเงินถุงทองที่มีเงินเมื่อกี้แล้วครับมันได้ 1,000 รอบนี้กระโดด2ทีซ้อนๆนะครับ500อีกนะ500 super mega รวมเป็น 1,500 บาทโอ้โห ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยอีกแล้วมา 1,998 บาท มาสวยๆมาสวยๆไหมจ๊ะมาอีก60ครั้งได้ลุ้นแล้วมันเล็งอีกแล้วโอ้โหเล็งแบบนี้นึกว่าจะกระโดดนะครับถ้ากระโดดก็ดีเลยนะครับทุกท่านนะไม้ละ5บาทเท่านั้นนะครับทุกท่านนะเมื่อกี้เรายังอยู่ที่400อยู่เลยตอนนี้เราพุ่งมาที่ 1,900 กว่าบาท อ่ะมารอลุ้นกันอีกทีนึงครับจะมีอะไร surprise motherfucker หรือเปล่านะครับทุกท่านนะต้องรอดูกันต่อไปโอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้เอามองอีกแล้วโดดครับโดดครับโอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้นะโอ้โหโดดครับโดดครับไอสัตว์เหมือนกูพูด replay เลย ก่อนหน้านี้มันกระโดดนะครับทุกท่านนะแต่มันไม่คูณ10เลยนะครับทุกท่านแถมยังให้ส้มมาซีกหนึ่งโอ้โหไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านนะ อ่ะไปคราวนี้ยังให้ลุ้นอีก40ไม้แบบนี้เราสบายบือเลยขึ้น 2,000 ไปแล้วท่านบอกเลยเห็นไหมล่ะถ้าไม้ละ10บาทเมื่อกี้นะครับถ้าทุนเหลือนะครับทุกท่านมีโอกาสที่จะพุ่งไปหลัก4 ถึง 5,000 ไปเลยนะครับแต่นี่แหละครับบอกเลยเกมแบบนี้นะครับทุกท่านเรามาพูดตอนหลังเนี่ยมันง่ายไปหมดแล้วทุกท่านเอ้ยทำไมมึงไม่ bet เท่านั้นมึงไม่ bet เท่านี้มาก็อย่างที่บอกนะครับทุกท่านนะมันง่ายไปหมดอู้ทองมาอีกแล้วมาสวยๆงามๆมาดิโอ้โหส้มมาอีกแล้วตกใจนึกว่าทองมาแบบสว่างไสวแบบนี้มาสวยๆไหมจ๊ะ เหลืออีก24ครั้งแล้วมึงจะโดดอีกไหมโดดอีกไหมโอ้โหเริ่มไม่โดดโอ้โหทองมาแบบนี้ก็ดีเว้ยถ้าไม่โดดไม่เป็นไรแต่ถ้ามาแบบนี้ถือว่าดีมาก แบบนี้ถือว่าดีมากท่านไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าแผ่วนะเว้ยไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับที่ 2,000 กว่าบาทเนี่ยเหลืออีก10กว่ารอบนะครับทุกท่านเหลืออีก10กว่ารอบไม้ละ5บาทอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกนะครับทุกท่านเห็นว่ามันกำลังแตกโอ้ยดูทองมาบางคนนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะความโลภครอบงำนะครับโอ้ยมันกำลังแตกดีมึงจะ bet 5บาทอยู่ทำไมมึงขึ้นไป10บาท20บาท30บาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับทุกท่านนะนั่นจะตกหลุมพรางทันทีนะครับทุกท่านนะบอกไว้ก่อนเลยอ่ะขึ้น 2,000 กว่าไปเรื่อยๆกินแบบเนิบๆกินไปตาม step โอ้โหทองมาแบบนี้แบบรัวๆโอ้โหจะเอาอะไรอีกครับทุกท่านจะเอาอะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้โห มาสวยๆงามๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆจ้าขอสวยๆอีกสักทีมาอ่ะ 2,300 กว่าบาทก็โอเคนะทุกท่านสำหรับไม้ละ5บาทเท่านั้นเองนะครับทุกท่านนะอ่ะมาอีก3ครั้ง2ครั้งที่เหลือยังไงจะจบยังไงโอ้โหจบแล้วนะครับน่าจะจบเท่านี้โอเคครับทุกท่านเป็นไงครับทุกท่าน สำหรับแนวทางใหม่นะครับทุกท่านนะคิงรวยลองเล่นมาแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับแนวทางใหม่นี้นะครับใครไปลองดูได้นะทุกท่านนะแล้วคอมเมนต์มาบอกคิงรวยด้วยว่าเอ้ยแนวทางใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือใครยังศรัทธาในสูตรเก่าก็ลองดูสูตรเก่านะครับท่าน เพราะฉะนั้นนะบอกเลยนะครับเกมวัวเนี่ยครับทุกท่านนะเป็นเกมที่ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นพอนะครับท่องไว้ในใจเลยในตอนที่มันกำลังจะดิ่ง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 แล้วเราท้อแล้วเราจะเปลี่ยนเกมอะ วัวกระโดดคูณ10เต็มจอครั้งเดียวรู้เรื่องครับทุกท่าน เป็นไงกันบ้างวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่าน 2,300 บาทก็เท่ากับกำไรมา 2,000 นะครับทุกท่านใครที่รับชมคลิปนี้นะครับถูกใจกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับทุกท่านนะเพราะช่วงนี้คิงรวยจะลงคลิปเดือนละไม่กี่คลิปเท่านั้นนะครับทุกท่านนะเพราะเราไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกท่านนะก็แค่อยากจะมาแนะแนวในทางเล่นให้ทุกท่านดูนะครับทุกท่านนะสำหรับวันนี้คิงรวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันหน้านะครับมีคนขอเกมสาวทำมานะคิงรวยจะจัดให้นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Go, go, let's go.
輝くマシンライダー。